สวัสดีครับ สวัสดีครับ คนเราเนี่ยดวงตาเป็นเรื่องสำคัญมาก เอาคุณนี่วีเจเจริญป่ะเนี่ย เฮ้ยโอ้ชอบมากเลยโอ้ดูผมดูประจำเลยเนี่ย นี่ดูประจำเลย
โอ้ยขอบคุณครับ
โอ้ไม่ได้ค่อยมองใช่ใช่หรือเปล่าใช่วีเจเจริญ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่หม่ำได้ดูจริงป่ะครับ
ดูจริง
กี่โมงพี่
อันนี้ เออเออกลางวัน
ตอนเย็น
นั่นแหละกลางวันป่ะล่ะ
อ๋อขอเวลาเลยครับกี่โมง
บ่ายๆนั่นแหละห้าโมง
ตอนเย็น อ๋อจะโดน
ดูประจำช่องทรูช่องทรูแต่ผมว่าเรื่องดวงตาเป็นเรื่องสำคัญนะครับ บางคนมีเสน่ห์กับเรื่องดวงตานะ
อันนี้สำคัญมากทุกคนแหละ
อันนี้รู้สึกไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมองมองลองมองตาด้านซ้ายผมนะตาตาผมจะตกนะด้านซ้ายนะ
ตกทำไมอ่ะ
ตามันหนังตามันจะตกเห็นไหมเนี่ย
มันเริ่มหย่อนแล้วแก่
อ่าใช่ใช่ใช่อย่าอย่าอย่าพูดอย่างนั้นสิ
มันโดนหลายคน
เดี๋ยวเริ่มตกมาหน่อยหนึ่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมคุณหมอท่านนี้เป็นคุณหมอประจำใน
ทำอะไรทำอะไร
หมอนี่หมอมาเลย
หมอชื่ออะไร
คุณหมอ เอ่อคุณหมอเอ่อสุวิทย์สุวิทย์
สุวิทย์นามสกุลอะไร
คุณสุวิทย์สกิดตลิ่งเข้ามา อ่าคุณหมอสุวิทย์ครับคุณหมอสุวิทย์ครับ
น่าเกลียดมากเลย
อันนี้คุณหมอสุวิทย์สกิดตลิ่งนี่ผู้ช่วยครับ
ชื่อ
สวัสดีครับ สวัสดี
อาจจะสงสัยว่าทำไมหมอถึงแต่งแต่งชุดอย่างนี้
เหมือนเล่นมายากล
เสื้อขาวเหมือนเสื้อขาว อันนี้เหมือนแวมไพร์
บางโอ้โหแวมไพร์เลยครับ
ดูดเลือดอะดูดเลือดเข้าไปในเสื้อ
อย่าพูดกับคุณหมอแบบนั้นครับ
ตอนนี้เป็นผู้ช่วยคุณหมอมานานแล้วเหรอครับ
ก็สี่สี่ปีเต็มแล้ว
เขาให้คุยกับหมอ คุยกับผู้ช่วย
เรียนจบอะไรมาเนี่ย
อ๋อผมจบเรื่องรัฐศาสตร์
ไม่บางบางทีใส่สีแดงมาบางคนทักว่าเป็นสีผิด
ไม่ก็อยากรู้เรื่องเนี้ย
โอ้
ไม่มีใครสนใจหมอเลย
กรุณาฟังหมอด้วย
ไม่แล้วเขาจะฟังก็ต่อเมื่อคุณหยุดพูดนั่นแหละ
เขาผิดแล้ว
ผิดตั้งแต่เออแรกแล้วล่ะ ดูออกมาเสียงเด่นกับเสื้อเราอีก
เชิญเชิญจะหยุดแล้ว
ครับที่ใส่สีแดงมาบางคนก็ทักเป็นสีผิด
อ๋อ
จะอ๋อทำไม ตาบอดสี ในยุคปัจจุบันนี้มีเยอะเห็นสีแดงบางทีเป็นสีดำมั่ง เดี๋ยวผมจะเอาอุปกรณ์มาและจะลองเช็คสายตาทุกท่านว่า ดวงตาท่านยังมีประสิทธิภาพดีหรือเปล่าอันนี้เป็นเครื่องวัดสายตานะครับวัดว่าสายตาจะดีหรือเปล่า
ลองลองลองคุณใหม่ก่อนไหม
คุณใหม่เชิญอย่างนี้นะครับผมใหม่ยืนอย่างนี้นะครับผม
อันนี้ผูกพันมาตั้งแต่ตอนเล่นเกมป่ะเนี่ย
แน่นอนครับผม
อะไรเนี่ยส่วนตัวกันหรือเปล่าเนี่ย
อะไรนะ
อีกทีไหมคะ
แปลงแปลงฟันยัง เดี๋ยวเดี๋ยวคุณใหม่ยืนระยะนี้ เอาหน้าหน้าหน้าประมาณนี้นะครับนะครับผมเดี๋ยวจะเช็คสายตานะครับคุณใหม่ลองลองเช็คสายตาดูนะครับ กี่นิ้ว
สองนิ้ว
อันนี้ถือว่าสายตาดีมาก
โอ้โห นี่ข้างหลังก็เห็นหมด
บางคนบางคนบอกว่ากี่นิ้ววับชูสองนิ้วบอกสามนิ้วตาตาฝ้าตาลายเลย อันนี้ผมจะเขียนเป็นตัวหนังสือแล้วให้คุณใหม่อ่านนะครับผมนะครับ
ตั้งใจนะ ไอ้นี่เวลาหาแล้วห้าม
ผมจะเขียนเป็นตัวหนังสือคุณใหม่ลองอ่านดูฮะ อ่านเลยครับ
อ่านเลยครับ
ทำไมอ่ะ
อ่านอ่านเลยครับ
อ่านอ่านเสียงดังเลยนะครับ
อ้าวทำไมอ่ะ แค่ไม่ออกเหรอ
เอาลองอ่านอ่าน
รักใหม่สุดหัวใจ
เฮ้ยผมว่าคุณหมอรักครอบครัวดีกว่านะครับ
แหม ไอ้นี่ออกมานี่เลย
อะไรนะ
แหม กินข้าวด้วยกันไหมจ๊ะ
ไม่ไม่เลี้ยงพี่สักมื้อเถอะ
เรื่องของเรื่อง
เออเมื่อกี้สายตาคุณใหม่ดีมากนะครับอ่านหนังสือได้นะแต่ถ้าเรื่องความงามศัลยกรรมตกแต่ง
ใครอยากเป็นอะไรหมอคนนี้
ตกแต่งได้อีก
ตกแต่งได้เลยครับผม
อยากเป็นอะไรไหม
เปลี่ยนใหม่หมดเลย
ได้เลยขอเตียงมาอุปกรณ์มาขอเชิญครับ
ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย เอ่อจุดแรก
ที่ขอแค่ตัวคันหน้า
ครับจุดแรกจะให้ฉีดยาสลบอันนี้คืออุปกรณ์นะครับ
อันนี้จะผ่าตัดหรือก่อสร้างฮะ
มีตัวอะไรด้วยอ่ะ
อย่าไปอย่าไปแกล้งอย่าไปแกล้งเขา
ดีแล้ว
อย่านอนหลับ
แล้วมันตื่นไหม
อย่าดังเดี๋ยวมันตื่น ฉีดเข้าหูเลยนะครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียวปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อยเขาไปปล่อยเขาไปไม่ต้องเป็นห่วงนงไม่ต้องเป็นห่วงนะ ไม่ต้องเป็นห่วง
ยังไม่ตาย
ใจเขาสลบทำไม
สลบเนี่ย
เอ๊ะทำไมเขายิ้ม
เจ็บแจน
มีเสียงที่บอก เบาๆเลย ในเมื่อสลบแล้วเนี่ยนะสิ่งแรกคือต้องให้ความชุ่มฉ่ำกับใบหน้าบางคนไม่เป็นเนี่ย เอากล้วยอย่างนี้ แล้วไปทาหน้าเขาอย่างนี้ มันก็ไม่มีประโยชน์
ชุ่มฉ่ำนะ
มันต้องให้เละก่อน ครับผม อันแรกผิวครับ อันนี้นี่เพื่อความนิ่มจะทาหน้า จะทาหน้านะครับผมแต่นี้เขามีหนวดนะฮะแล้วก็พยายาม อันนี้ผมบอกเลยนะครับ ท่านใดที่เป็นหมอเถื่อน ผมว่าควรมีจรรยาบรรณมั่งต้องทำให้เป็น อันนี้จะเป็นเป็นเป็นการที่ว่านิ่มมากนะครับผมหน้าตาจะนิ่มมาก ครับผม
นี่ภรรยาเขามารอรับส่ง
เช็ดเช็ดก่อน
เออใสเลยฮะ
อยากได้หน้าเก่า เอาเอาหน้าเดิมไม่ได้อะหมอ
อันนี้
หน้าเดิมอะ
ได้นะครับผมเอ๊ะอันนี้ต้องต้องคุมไหม
คุมคุมคุม
ต้องต้องคุมเพราะมันไม่อยากให้คนเห็นครับเพราะมันอาจจะจะมีลงมีเลือด
ไม่สามารถเผยเผยแพร่ได้เลย
บ้าง
ทำไงก็ได้ให้เปลี่ยนหน้าไปเลยนะ
ครับครับผมได้เลยครับ
ขอบคุณ
ผ่าเลยนะครับผมอันนี้นะฮะ
โอ้โห โอ้โห
เคาะทำไมไม่มีประโยชน์ มันก็กดให้มันหมุนแล้วก็ตีเคาะป๊อกป๊อกป๊อกเคาะทำไม หนวกหูได้เปล่าประโยชน์ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปสีกันทำไม อ๋อเหลากามเหลากาม
เหลากามคุณ
มีเกายัน
อันนี้ต้องต้องทาศีรษะเขา
หมอตาหรือตา
ไม่สลบ
ครับ โอโอเคนะครับ ต่อไปแล้วคนไข้จะฟื้นแล้วครับผม อ่า เอาคุณรู้สึกตัวยังครับ
นิดหน่อยคุณหมอ
อ่าเราผ่าตัดเรียบร้อยแล้วครับผม นี่เป็นการศัลยกรรมตกแต่งนะครับเออ
คุณหมอ เปลี่ยนหรือยังเนี่ย
เปลี่ยนแล้ว
อุ้ยตายแล้วคุณหมอ นี่มันหน้านักร้องขวัญใจผมเลย
ไหนลองร้องเพลงสายัณห์ แบบของของเสียงคุณเนี่ย
ไก่จ้า
เสียงไม่
ได้ยินไหมว่าเธอว่าใจก็ได้ ไม่ได้
เฮ้ยผมว่าเสียงมันจะไม่ไม่ balance กันนะ
เอ๋ เอ๋ไม่นึกเลยว่า
เฮ้ย
กราบกราบเอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีครับคุณหมอ
เหมือนมากเลยครับอันนี้ฮะ
กราบขอบพระคุณคุณหมอมากมายนะ
ล่ำลาเป็นแฟนล่ำลาเป็นแฟน
และก็เจอกันอังคารหน้าเหมือนเดิม
เฮ้ย
เสียงมันยังตีกันอยู่
เดี๋ยวไปไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรียบร้อยจบ